เออสวัสดีครับทุกคนอยู่ผม Nontok เองนะครับ ก็คือคลิปนี้อาจจะมีกราวนิดหนึ่งนะ ก็ขอโทษด้วยนะ ก็แบบมันพลาดปกติไม่ได้ไงนะ ก็อยากลองภาพภาพแบบกราวดูนะ ก็ ลองเลยเนาะ ถ้าเกิดไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรนะครับ นั่นแหละนะ ไม่เป็นไรนะ ก็ สำหรับคนที่ชอบแบบกราวก็ขอขอบคุณนะ ที่ชมคลิปนี้จนจบเลยนะ ก็ พูดทำไมว่าเขายังไม่ได้ดูคลิปกูเลย เออ นั่นแหละนะ ก็ อืม แล้วก็มังงะอิรุมะเนี่ยรู้สึกว่า มันจะนานๆลงนานนานๆอ่ะอาทิตย์อาจจะเป็นอาทิตย์ละสองคลิปนะครับกว่าจะลงได้นะก็มันต้องแปลเองนะก็คือผมอยากพากย์มังงะอื่นด้วยนะใครก็ตามที่อยากให้พากย์มังงะอะไรนะย้ำนะให้เป็นภาษาไทยเนี่ยนะ ก็คือขี้เกียจแปลอาจจะได้ลงทุกวันด้วยนะครับดูซ้ำนะถ้าเป็นมังงะไทยนะก็ แค่นี้แหละนะสำหรับคนใจบุญที่อยากจะ donate เขาสามารถ donate ได้เลยนะแล้วก็ซื้อขาไมค์จริงๆนะตอนนี้ใช้ไมค์แบบเนี้ยทำไงได้วะไม่มีไมค์อะทำเองเลยเนาะก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมคลิปกันเลยนะครับบาย นี่แหละ ถึงเวลาผ่อนคลายกับการตอบคำถามหลังการสอบแล้วสินะ ตั้งแต่ฉันสามารถติดต่อเขาได้ เราในการทดสอบ ฉันมีแค่ แคนโออยู่ที่นี่ทั้งหมดที่มืดมน ฉันเห็นการซื้อชาอยู่ที่นี่ยังเป็นการผ่อนคลายอยู่สินะ ในที่สุดเธอก็มาจนได้นะอิรุมะ สิ่งนี้มันคืออะไร มันเกิดอะไรขึ้น ดีจ้า อิรุมะน่ะไม่มาที่นี่หรอกนะ ฮะ เธอหมายความว่ายังไงเขาจะไม่มาที่นี่ ฉันคิดว่าเขานั้นไปปาร์ตี้กับคนอื่นๆแล้ว ฉันไม่ว่างตอนนี้เดี๋ยวฉันจะติดต่อทีหลัง เขาว่าอย่างนี้น่ะ ฉันมาที่นี่เพื่อถ่ายทอดข้อความจากเขา มันเป็นเรื่องจริงสินะ อะไรกัน ทำไมอิรุมะถึงไม่มาล่ะ ก็เขาบอกอยู่ตะกี้นี่ว่าไปปาร์ตี้อยู่ มึงก็เข้าใจได้ไงฮะ ถ้าเป็นเช่นนั้นฉันจำเป็นต้องใช้ข้อความเท่านั้นสินะ นี่ฉันมีบางสิ่งที่อยากจะคุยกับสกาเลตจังน่ะ นั่นคือประธานนักเรียนใช่ไหมอ่ะ แล้วทำไม เป็นกลุ่มสาวๆไง นั่นเป็นสิ่งที่ดีเลยนะ มันจะไม่จับคู่กับผู้ชายเท่านั้นที่มีบางอย่างที่จะคุยกัน อย่างเช่น ถ้างั้นเรามาแนะนำตัวกันก่อนเถอะนะ <coughs> อ่านชื่อไม่ออกอ่ะ เรียกนะ เมียหลวงอ่ะ เพื่อนอ่ะ น้องโดลีอันน่ารักดีอ่ะ แล้วก็เมียน้อย ทำไมฉันต้องมาที่นี่ด้วยล่ะ สิ่งที่เราต้องการให้ทำในกลุ่มสาวๆนั้นก็คืออะไรยังไม่รู้เลยอ่ะ <coughs> เสียงกูกระแดะมาก สิ่งที่เราจะพูดกันในวันนี้ก็คือเรื่องราวความรักยังไงล่ะ ฮะ อะไรนะ เรื่องราวความรักอย่างนั้นเหรอ คนมีใครบางคนที่พวกเธอสนใจไหมล่ะ สนใจอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ คนที่เธอชอบยังไงล่ะ ใช่ ฉันสนใจอิรุมะ แล้วประธานนักเรียนล่ะคะ ฉันน่ะไม่มีหรอก ไม่มีแต่หน้าแดงว่ะ ฉันน่ะรู้สึกห่วงใยอิรุมะ แต่ฉันน่ะไม่ยอมให้เธอมาแย่งอิรุมะอีกแล้วนะ แต่ฉันอยู่อิรุมะน่ะฉันห่วงใยเขาเสมอ เธอน่ะเป็นแค่เพื่อน ไม่มีแค่เธอสินะที่ชอบอิรุมะน่ะ คงมีคนอื่นๆอยู่แน่เลย ฉันน่ะไม่ยอมให้เขาหลุดไปหรอกนะ ที่จริงแล้วอิรุมะน่ะก็เท่เหมือนกันนะตอนที่เขาอยู่ในร่างความชั่วร้ายน่ะ เขามีเสน่ห์ที่เยี่ยมยอดเหมือนกันเลยนะ นั่นไงกูพูดไม่ทันขาดคำแม่งมาอีกคนแล้ว ฉันว่าเขาอ่ะเป็นคนน่าเชื่อถือนะ และเขาอ่ะก็ยังดูเท่อีก แล้วก็เป็นคนที่น่าเชื่อถืออย่างแท้จริงเลยล่ะ อีกอย่างนะ เวลาอยู่กับเขาอ่ะรู้สึกชื่นใจแล้วก็สบายดีด้วยล่ะ โอ้โห คนชอบมึงเยอะมากเหลือเกินนะอิรุมะ โอ้โห เยอะเหลือเกินนะอิรุมะ คนชอบเยอะเหลือเกินนะอิรุมะ มึงจะเอาทั้งอำเภอเลยไหมอ่ะฮะ ฉันในตอนนี้น่ะจะไม่ยอมอะไรทั้งนั้น ฉันน่ะจะต้องเอาเขามาเป็นผัวให้ได้ เฮ้อ แล้วประธานล่ะคะมีใครที่ชอบหรือเปล่า มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า หืมหืม เอ๊ะ เอ๊ะ ประธานคะ รู้สึกว่าเหมือนคุณจะมีประสบการณ์มากมาย ไหนลองบอกเงื่อนไขในความรักของคุณไหมหน่อยสิคะ หรือว่าประธานนั้นมีความลับอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า มีแน่เลยใช่ไหมโลลี่ อืมอืมใช่ค่ะประธาน โลลี่ก็อยากรู้เหมือนกัน เพราะอะไรเหรอคะ ประธานถึงทำให้คุณนั้นตกหลุมรักเขาคนนั้น เพราะอะไรเหรอคะ เออ เออ คือว่านะ แบบว่า เดี๋ยวว่าอะไรเหรอคะประธาน ช่วยบอกมาหน่อยค่ะ ทำให้เขานั้นตกหลุมรักด้วยการให้เขานั้นมาชนเรา หรือว่าให้เรานั้นไปชนเขาก็ได้ นี่แหละคือหลักการ เป็นหลักการที่งงมากเลยค่ะประธานนักเรียน กูงงจริงๆ นั่นน่ะ มันคือการร่วมมือของโชคชะตายังไงล่ะ เข้าใจไหมคำว่าโชคชะตาน่ะ คอลลิชันมีผลจริงหลังจากนั้นทั้งหมด นั่นคือสิ่งที่ให้ความรู้สึกในการพูด นั่นแหละ สิ่งที่เขาพูด อาจารย์คนนั้นน่ะ อาจารย์ที่ใช้น้ำหอมอะไรสักอย่างนี่แหละนะ แล้วเธอล่ะโลลี เธอน่ะกลัวหรือเปล่าที่มีคนนั้นมารักเธอ ฉันน่ะไม่กลัวหรอก แต่ว่าฉันน่ะชอบเขามากกว่านะสิ โลลี่อยากรู้จริงๆเลยว่าเขาน่ะแอบมองฉันไปว่าเขาน่ะชอบฉันหรือเปล่านะ หรือว่าเขาไม่ชอบกัน หรือเขาโรคจิตอะไรสักอย่างนี่แหละนะ ไม่จำเป็นต้องใช้งานความสำเร็จที่มีชื่อเสียง ถ้าเธอชอบเขาจริงๆน่ะ เธอก็ต้องพูดความจริงกับเขา แล้วก็เธอคงฝันถึงเขาแน่ๆเลย หลังจากนั้นเขาก็จะต้องโกหกทุกคนในคลาสแน่ๆ แล้วทำไมต้องเป็นอย่างนั้นด้วยล่ะ ฮึ เมียหลงไม่เข้าใจนะเมียน้อย เธอยิ่งอยู่ตรงนั้นมากไป เธออาจจะไม่ดีก็ได้นะ แต่เธอระเวนบ้าเข้าล่ะ ใช่ บ้าเพราะรัก แต่นั่นน่ะ เขาไม่ได้ว่าความสนับสนุนความรักอ่ะ เธอเข้าใจหรือเปล่าฮะ จริงเหรอ ใช่สิ แต่ถ้าเธอต้องการแต่งงานกับอิรุมะน่ะ ในแบบนั้นน่ะไม่ได้นะ แต่จะแต่งงานเหรอ ฉันน่ะไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยนะ หรือว่าคิดกันดี หรือว่าจะแต่งงานกับเขาดีนะ แต่คิดเรื่องแต่งงานแล้วก็คงจะมีลูกประมาณสักสองสามคนละมั้ง หรือว่าไม่แต่งงานดี โอ๊ยหน้าแดงหมดแล้ว โอ๊ยกูเคยเปื่อยไปอะ เราอยากจะยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะ แต่ว่าแต่งงานแบบนั้นจะดีเหรอกับอิรุมะนะ ใช่เหรอ แต่ว่าฉันน่ะยังเป็นเพื่อนกับเขาอยู่เลยนะ
เฮ้ออะไรกันอีนี่มันเขินอะไรขนาดนี้เลยเหรอ กูไม่เคยเห็นเขินมาก่อนเลย อะไรนี่
อะไรกันผู้หญิงคนนี้เขาเนี่ยเป็นคนอันตรายจริงๆแปลว่าเขาต้องแยกอิรุมะไปจากเราแน่ๆเลยแต่ฉันน่ะไม่ยอมให้เขาออกไปหรอกนะ ถ้าเป็นอิรุมะคุงแล้วก็เขาอาจจะต้องเป็นพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่แน่ๆเลยแปลว่าประธานน่ะชอบเขาสินะแปลว่าประธานน่ะชอบเขาแน่ๆเลย แต่ถ้าเกิดประธานนั้นแต่งงานมีลูกกับเขาล่ะคะประธานจะว่ายังไงคะประธานขา ฉันน่ะเหรอกับอิรุมะน่ะเป็นครอบครัวกันแต่ฉันน่ะก็อยากจะเป็นครอบครัวกับเขาจริงๆนั่นแหละ ฉันน่ะรักเขามากเลยแต่ก็ไม่กล้าบอกใคร บอกใครไม่ได้เพราะก็ไม่อยากจะบอกใครยังไงล่ะ มาโรลี่ขอตอบหน่อยเถอะมันเป็นวิธีที่ดีเกินไปนะที่จะแต่งงานในวัยเรียนอย่างนี้น่ะคนแต่งงานในวัยเรียนน่ะมันไม่สมควรนะแต่งงานกับคนอื่นไม่ได้เข้าใจไหมฟังโรลี่หน่อย ฉันว่ามันคงเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วนะที่เขาจะแต่งงานกันน่ะใช่ไหมล่ะ
อืมทะเลาะกันเสร็จแล้วแม่งก็มานั่งกินชากินขนมกันอยู่ตรงนี้แหละเออนะ
ฉันรู้สึกว่านะฉันน่ะได้รับความสัมพันธ์ต่างๆจากพวกเธอมากเลยล่ะนะจริงๆนะอันนี้ไม่ได้ล้อเล่น ดังนั้น reset นะ reset โอเคนะ ฉันน่ะไม่ได้คาดหวังเลยนะว่าเธอจะพูดแบบนั้นออกมานะโลลิจัง และฉันน่ะยังคิดว่ามีใครบางคนนั้นกำลังทำลายของเขาอยู่นะทำลายประธานน่ะด้วยความรักน่ะนะฉันคิดว่าอย่างนั้นน่ะ อ่าพวกเธอสามารถโทรหาเจได้ไหมอ่ะหาฉันที่อเมริกาได้ไหมอ่ะ เพราะว่าดูเหมือนว่าฉันน่ะไม่ออกโอเค โอเคเดี๋ยวฉันโทรไปนะโอเคเนาะเดี๋ยวฉันโทรไปเหมือนกันนะได้เลยโอโรลี่ก็อยากเหมือนกันนะแต่ว่าโรลี่อาจจะได้เป็นเพื่อนคุณคุณตลอดไปใช่ไหมล่ะใช่แล้วล่ะเราจะได้เป็นเพื่อนกันตลอดไป เออขอโทษนะครับประธานนักเรียนที่ผมนั้นมาช้า คือแบบว่าผมนั้นไปธุระกับเพื่อนนะครับก็เลยมาช้าขอโทษด้วยจริงๆนะครับประธานนักเรียน เอ๊ะแต่ว่าเพื่อนมาทำอะไรกันที่นี่เหรอครับ ให้ ผมเข้าไปร่วมคุยกันด้วยไหมครับ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะอิรุมะทำไมเธอเข้ามาตอนนี้ล่ะเออผมขอโทษจริงๆครับผมไม่รู้ว่ากำลังคุยธุระกันอยู่
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเองนะครับ Nontok ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ เสียงเปลี่ยนไปเปล่าวะได้ใช่แล้วนะ เดี๋ยวลองลุกดิ <coughs> สวัสดีนะทุกคน หรือกูเก๊กเสียงวะเนี่ยเออสักอย่างเลยเนาะก็เอาจริงๆอยากจะพากย์มังงะเรื่องอื่นบ้างนะอิรุมะแม่ง นานละนานละจริงๆนะเริ่มนานละคนดูแม่งเริ่มน้อยลงน้อยลงแล้วนะ ก็อยากแบบอยากพากย์เรื่องอื่นบ้างนะครับก็ ใครอยากให้พากย์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะแน่นอนว่าผมอ่านทุกกันทุกเมนต์อยู่แล้วนะก็กวนตีนผมไม่กดไอหัวใจให้เหมือนกันนะเอออันนี้เหมือนกันนะไม่กดนะแล้วกูจะพูดย้ำทำไมวะเนี่ยเออนะก็สำหรับคนที่อยากรู้อะไรก่อนนะครับก็สามารถเข้ากลุ่มได้เลยนะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ข้างล่างนะครับก็ นั่นแหละนะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นคุยกับเพื่อนอะไรเนาะก็บายฮะ